สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาพ้อกันอีกแล้วครับมื้อนี้ได้ส้มตำกับเนื้อโคขุนแล้วก็ปลาหมึกไข่ทอด
กับข้าวเหนียวน้ำส้มตำปูดองมาได้ครับวันนี้แซ่บๆเหมือนกันครับ
แซ่บๆกันครับ
เอาลองดูเป็นไงคำแรก สมปากเลย
ติดมันของมักเลย
ผักกับ ยอดต้นทานตะวันอ่อน
เนื้อหอมหอม
เนื้อโคขุนสั่งเขาเจ้ามา ทอด เนื้อแดดเดียว มันหอมเนาะแต่เพราะมันแพงเหรอ
บ่เหนียวนุ่ม
นุ่ม
มันแตกจากปาก
ผักบุ้ง แบบงามงาม ลืม ปลาหมึกไข่น้ำ <laughs> ปลาหมึกไข่ทอด เป็นแข็งบ่ มันต้องกิน ร้อนๆตัวนี้ปลาหมึก
มันเป็นร้อน
มันจะสิบ่เหนียว ถ้ามันเย็นมันเหนียว แซ่บส้มตำไหม
ส้มตำนี่แซ่บแซ่บ
ตำมันบ้านแซ่บดีที่ละ อืม ปูดอง
มีปูครับ
อืม อืมบ่เค็มพอดี อืม
อืม
เสียงดังฟังชัดเลย อืม
หอมคล้ายๆนม
อันไหน
หม้องติดมันน่ะ
เหรอ
ครับ
อืม นุ่มดี เออกินไข่นมอีหลีว่ะ พวกนม
อืมคล้ายๆนม
อืม ช่วงนี้ไปไสบ่ได้ กินแต่อยู่ในบ้านนะ <laughs> เข้าป่าบ่ได้ ฝนตก แต่มื้อนี้ทรงแดดออกล่ะ ว่านซักผ้าย้านแต่บ่แห้ง ฝนตกเบิดมื้อเลย พายุเข้าช่วงนี้ ตกทั่วประเทศเลยมั้งเมืองคาเนาะเมืองข่าว
บอก
น้ำท่วมเด้อ ส้มตำ เดี๋ยวอะไร ม่วนใส่เพิ่ม
กินแซ่บข้าวสิเบิดติบล่ะ ข้าวสิเบิดติบล่ะ
แซ่บส้มตำ
เผ็ด
มีเส้นขนมจีนนำไหมเนาะ
ครับ มันบ่แม่นตำซั่วนะมันส้มตำ
เข้ากัน
จิ้มกับน้ำปลาแดก
น้ำปลาแดกอย่างนัวเลย มันแข็ง มันเย็นแล้ว
เพิ่นยังบ่ได้ลองกินอยู่
ลองกันใช่ไหม มันต้องย่างกินคาเตาเลย มันร้อน บางซั่นก็ไปบด แบบปลาหมึกบดอ่ะ
หมึกบด
เกลี้ยง
เบิด
แซ่บแท้เขาก็เบิด ไปไอ้เฟรมปิดคลิปมื้อนี้ อิ่มละ
เป็นยังไงยำให้เบิดกัน
สิพากันไป แซ่บแท้ๆ ขาดบ่ได้ส้มตำแต่ละมื้อ
จะไปเลยนะครับ ถ้าผู้ใดมาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องเฟรมแล้วก็พ่อนินนำแน่เด้อครับมื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ